ในโรงเรียนและชุมชน
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะ เราเจอกันอีกแล้วนะคะกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมกับคุณครูอ้อมเช่นเคยนะคะเด็กๆสบายดีไหมคะ วันนี้เราจะ ขึ้นบทใหม่นะคะเป็นหน่วยการเรียนรู้ เรื่องประชาธิปไตยในโรงเรียนและชุมชนนะคะ วันนี้นะคะเมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะคุณครูมีภาระ มีใบงานให้นักเรียนทำหนึ่งชิ้นนะคะเก็บคะแนนอีกสิบคะแนนนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจนะคะและทำงานให้เรียบร้อยส่งงานให้ตรงเวลานะคะส่งมากันในห้องส่งงานของเราเหมือนเดิมนะคะป สามทับหนึ่งและป สามทับสองนะคะ คุณครูขอเน้นย้ำนะคะเวลานักเรียนทำงานขอเน้นความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะแล้วอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลหรือพิมพ์ชื่อนามสกุลของนักเรียนทุกครั้งลงไปในใบงานนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนตั้งใจชมวิดีโอคลิปแล้วอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูให้ตรงเวลานะคะคุณครูรอให้คะแนนนักเรียนทุกคนอยู่นะคะ เราไปชมกันพร้อมๆกันเลย
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ครูกันดาจะมาสอนเรื่องประชาธิปไตยในโรงเรียนและชุมชนครับ แต่เอ๊ะน้องๆยังจำกันได้ไหมครับ ว่าเราก็เคยเรียนเรื่องประชาธิปไตยกันไปแล้ว ซึ่งมีการเลือกหัวหน้าห้องกันในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและเมื่อชั้นประถมศึกษาปีที่สองเราก็ได้เรียนเรื่องผู้นำท้องถิ่น และน้องๆเข้าใจความหมายของประชาธิปไตยกันดีหรือยังครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูพร้อมๆกันเลยครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆรู้ไหมครับว่าประชาธิปไตยคืออะไร ประชาธิปไตยเป็นการปกครองที่ให้ประชาชนทุกคนได้มีส่วนร่วมในการออกเสียงเลือกผู้แทนของตน ในการปกครองแบบประชาธิปไตยเราสามารถแบ่งได้เป็นหลายระดับ เช่น ครอบครัว ชุมชน ตำบล ประเทศ เป็นต้น ส่วนในคาบนี้เราจะมารู้จักกับประชาธิปไตยในโรงเรียนกันครับ และวิธีการในการออกเสียงเลือกตัวแทนจะเป็นอย่างไร เราตามมาดูพร้อมๆกันนะครับ ในช่วงบ่ายหลังจากที่เด็กๆได้พักกลางวันแล้ว จึงขึ้นมาเรียนวิชาสังคมศึกษากับครูการดา
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องประชาธิปไตยในโรงเรียนกันนะคะ มีใครรู้บ้างคะว่าทำไมโรงเรียนของเราถึงต้องมีประชาธิปไตย
เป็นเพราะว่าในโรงเรียนของเรามีนักเรียนอยู่เป็นจำนวนมากใช่ไหมครับครู และเหมือนอย่างที่เราเคยเลือกหัวหน้าห้องใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะพัดในโรงเรียนมีนักเรียนอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก จึงจะต้องมีประธานนักเรียน คณะกรรมการนักเรียน และหัวหน้าห้อง ซึ่งเป็นตัวแทนของนักเรียนที่มาจากการเลือกตั้ง ตามกระบวนการประชาธิปไตยค่ะ
แล้วทำไมโรงเรียนของเราจะต้องมีประธานนักเรียน คณะกรรมการนักเรียน และหัวหน้าห้องด้วยล่ะคะ
ก็เพราะว่าตัวแทนที่เราเลือกเหล่านี้สามารถช่วยแบ่งเบาภาระครูในด้านต่างๆ เช่น ถ้าเป็นประธานนักเรียนก็ต้องช่วยครูทำกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ส่วนถ้าเป็นหัวหน้าห้องก็จะช่วยดูแลเพื่อนๆในชั้นเรียนค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยทำให้โรงเรียนของเราเกิดความเจริญรุ่งเรืองอีกด้วยจ้า
เรามีวิธีการเลือกตั้งอย่างไรบ้างคะ
เรามีวิธีการเลือกตั้งสองวิธี คือวิธีการเลือกตั้งโดยตรงกับการเลือกตัวแทนออกเสียง
แล้วการออกเสียงทั้งสองแบบต่างกันยังไงคะ
การที่ผู้สมัครอาสาตนเองขึ้นมาแข่งเป็นผู้นำในการทำกิจกรรมต่างๆของนักเรียน ถ้าจำนวนนักเรียนมีไม่มาก การออกเสียงโดยตรงจะดีกว่า จากนั้นจะให้นักเรียนทุกคนลงคะแนนเพื่อเลือก เช่น การเลือกประธานนักเรียน ส่วนการออกเสียงเลือกตัวแทน จะให้นักเรียนทุกคนได้มีสิทธิ์ออกเสียง แสดงความคิดเห็น เช่น การเสนอชื่อเพื่อนในการเลือกหัวหน้าห้องค่ะ
นอกจากที่ครูการดากล่าวมาแล้ว เรามาดูกันต่อนะครับ ว่าวิธีการเลือกตัวแทนทั้งสองแบบนี้จะเป็นอย่างไร น้องๆครับ การออกเสียงโดยตรงจะเป็นการเลือกประธานนักเรียนและคณะกรรมการนักเรียน ซึ่งนักเรียนทุกคนจะทำหน้าที่เลือกตัวแทนเหล่านี้จากคุณสมบัติที่เหมาะสม โดยการลงคะแนนเพื่อเลือก แล้วให้นับคะแนนจากเสียงที่มากที่สุดครับ ส่วนการเลือกตัวแทนออกเสียงนั้นเป็นกระบวนการประชาธิปไตยในห้องเรียน นักเรียนทุกคนมีสิทธิในการออกเสียง แสดงความคิดเห็น โดยใช้การยกมือและแสดงความคิดเห็นในการเสนอตัวแทน เพื่อเป็นหัวหน้าห้องของเราได้ จากนั้นก็จะใช้มติของคนส่วนใหญ่ในห้องตัดสิน โดยการยกมือใช้สิทธิ แต่เราสามารถยกมือให้เพื่อนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ และสิ่งนี้จึงเรียกว่าเป็นการปกครองในห้องเรียนโดยตรงครับ แล้วที่ห้องเรียนของน้องๆล่ะครับ มีการยกมือเลือกเพื่อนให้เป็นหัวหน้าห้องบ้างหรือเปล่า และความแตกต่างของการออกเสียงโดยตรงกับการเลือกตัวแทนออกเสียงนั้นแตกต่างกันที่ว่า การออกเสียงโดยตรงคือการที่นักเรียนทุกคนออกเสียงเลือกผู้แทนนักเรียนด้วยตนเอง เช่น ในการเลือกหัวหน้าห้องประธานนักเรียนและคณะกรรมการนักเรียน จึงเหมาะสำหรับโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนไม่มาก ถ้ามีนักเรียนจำนวนมาก จะใช้วิธีการเลือกตัวแทนออกเสียง เช่น การเลือกประธานนักเรียน คณะกรรมการนักเรียน โดยให้นักเรียนเลือกตัวแทนของห้อง เป็นผู้ลงคะแนนเลือกประธานนักเรียน คณะกรรมการนักเรียน สรุปแล้วในการเลือกตัวแทนทำได้สองวิธีคือการยกมือออกคะแนนเสียงอย่างเปิดเผย และอีกวิธีเป็นการลงคะแนนลับโดยเลือกตัวแทนแล้วนำมาใส่กล่องครับ น้องๆครับ หลังจากที่เราได้รู้จักวิธีการเลือกตัวแทนทั้งสองวิธีแล้ว เรามารู้จักความสำคัญของการเลือกผู้แทนกันบ้างนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆรู้ไหมครับว่าการเลือกผู้แทนมีความสำคัญอย่างไร สำหรับชุมชนก็มีการเลือกผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน จะใช้วิธีการออกเสียงโดยตรงด้วยการหย่อนบัตรลงในหีบบัตรเลือกตั้ง ผู้ใดได้คะแนนเสียงมาก ก็จะได้รับเลือกเป็นผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้านและกำนัน ในการเลือกผู้แทนนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าคนที่เราเลือกเป็นคนดี ซื่อสัตย์สุจริต ประกอบกับมีความสามารถ มีระเบียบวินัย เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน มีความรู้และประสบการณ์ ก็จะทำให้สังคมมีความเจริญก้าวหน้า ทุกๆคนก็จะมีความสำคัญ หากคนที่เราเลือกเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้อง ผู้แทนเหล่านั้นก็จะสร้างความเดือดร้อนให้กับในสังคมเรา ทำให้สังคมไม่เจริญก้าวหน้า เช่นเดียวกับการเป็นนักเรียน ถ้าเราเลือกคนที่ดีมีความสามารถก็จะทำให้โรงเรียนของเรามีความเจริญก้าวหน้า และทุกคนก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ ก่อนจากกันเพื่อนๆมาลองทำแบบฝึกหัดกิจกรรมฉายเดี่ยวข้อไหนกันแน่ต่อเลยครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมเพื่อเป็นการทบทวนกันก่อนนะครับ โดยให้น้องๆเลือกตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ข้อหนึ่ง ผู้ใดเหมาะที่จะเป็นหัวหน้าห้องที่สุด เต้ยมีความรับผิดชอบต่องานของส่วนรวม ข้อสอง วิธีการเลือกตัวแทนออกเสียงทำอย่างไร การออกเสียงโดยการยกมือและเสนอความคิดเห็น สาม ข้อใดทำให้โรงเรียนมีการพัฒนาและมีความเจริญก้าวหน้า เพลินเลือกคนที่มีความสามารถเข้ามา ข้อ สี่ การเลือกตัวแทนออกเสียงนั้นเหมาะสำหรับคนกลุ่มใดมากที่สุด คนกลุ่มใหญ่ ข้อ ห้า ข้อใดเหมาะกับการออกเสียงโดยตรง การเลือกหัวหน้าห้อง เรามาดูเฉลยกันนะครับ ข้อหนึ่ง ผู้ใดเหมาะที่จะเป็นหัวหน้าห้องที่สุด ข้อที่ถูกต้องคือเต้ยมีความรับผิดชอบต่องานของส่วนรวม ข้อสอง วิธีการเลือกตัวแทนออกเสียงทำอย่างไร ข้อที่ถูกต้องคือการออกเสียงเลือกตัวแทนเพื่อออกเสียงแทนตนเองครับ ข้อสาม ข้อใดทำให้โรงเรียนมีการพัฒนาและมีความเจริญก้าวหน้า ข้อที่ถูกต้องคือเพลินเลือกคนที่มีความสามารถเข้ามา ซึ่งจะทำให้โรงเรียนเกิดความเจริญก้าวหน้าครับ ข้อสี่ การเลือกตัวแทนออกเสียงนั้นเหมาะสำหรับคนกลุ่มใดมากที่สุด คำตอบที่ถูกต้องคือคนกลุ่มใหญ่ครับ ข้อห้า ข้อใดเหมาะสมกับการออกเสียงโดยตรง คำตอบที่ถูกต้องคือการเลือกหัวหน้าห้องครับ น้องๆรู้ความแตกต่างระหว่างการเลือกประธานนักเรียนแบบการออกเสียงโดยตรง กับการเลือกหัวหน้าห้องแบบการเลือกตัวแทนออกเสียงกันไปแล้วนะครับ น้องๆคนไหนมีโอกาสได้ใช้สิทธิในการเลือกตัวแทน ก็อย่าลืมดูคุณธรรมของผู้ที่น้องๆเลือกด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว ซึ่งในคาบหน้านั้นเราจะมีการเปลี่ยนหัวหน้าห้องกัน แต่จะเปลี่ยนทำไมก็ต้องติดตามนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ